สวัสดีจ้า มาฟังเสียงกบฮ้องพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่พี่น้อง เพิ่นฮ้องตอบรับกัน ตัวแม่เพิ่นอยู่ฝั่งพี้ดังอบอบ ตัวผู้เพิ่นอยู่ฝั่งพุ้น พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เพิ่นฮ้องตอบรับกัน โอ้ย อยู่ใกล้ๆ กันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กัน ปากดังย้านมันได้ยิน จอบๆ ไป จอบๆ ไปเด้อพี่น้อง ย้านเขาได้ยินเสียงเฮา เขาสิบ่อยู่หม่องเก่า มืดขนาดเลยพี่น้อง บ่ฮ้องจ้อย มันได้ยินเสียงคนมันก็เงียบไป ออดแอด ออดแอด มืดคักเลยพี่น้อง ปะเฮือนถิ่มมานั่งถ่ายคลิปอยู่ในป่าจับกบ พุ้น อบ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 อยู่ฝั่งพุ้น ไป เฮาไปเบิ่งฝั่งพุ้นเนาะ เพิ่นฮ้องตอบรับกันพี่น้อง ทางพุ้นฮ้องอบอบ ทางพี้ก็ฮ้องอบอบ เพิ่นเป็นผัวเมียกัน เพิ่นสิมักกันบ่จักเนาะ มาทางพี้ มาทางพี้ ว่าซั่นว่า ข้อยอยู่พี้ ข้อยอยู่พี้ เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ไส ว่าซั่นว่า ฟังเด้อพี่น้อง ฝั่งพุ้นฮ้องอบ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  มืดก็มืดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าสิว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ กัน สวัสดีจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เขาสิได้ยินเสียง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย